คุณรู้ไหมคะ ว่าทำไมคุณต้องพูดช้าลงเวลาคุณถามคำถาม เพราะว่าเวลาคุณพูดเร็วเกินไปเนี่ย เวลาถามคำถาม คนฟังจะไม่มีเวลาพอที่ค่อยๆทำความเข้าใจแล้วก็คิดตามในสิ่งที่คุณถาม นั่นคือเหตุผลหลักที่ทำให้คุณเนี่ยได้คำตอบตื้นๆจากลูกค้า และไม่สามารถทำให้เขารู้สึกถึง pain หรือปัญหาที่เขามีอยู่ให้ลึกลงไป นั่นเป็นเพราะว่าคุณถามคำถามเร็วเกินไป มันเหมือนกับคุณพูดหูซ้ายทะลุหูขวา แล้วเขาจะตอบคำถามโดยที่ไม่ได้คิดให้ลึกลงไป แต่ถ้าคุณถามคำถามให้ช้าลงเนี่ย ในประเด็นที่คุณต้องการให้เขารู้สึกถึง pain point ของเขา มันจะทำไมคะ มันจะทำให้เขาค่อยๆคิด มันทำให้เขาค่อยๆคิดถึงปัญหาให้มันลึกลงไปมากขึ้น เพราะคนจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ถ้าเขากังวลกับสิ่งที่ตามมา ถ้าเขาไม่สามารถแก้ปัญหาที่เขามีอยู่เนี่ย และคุณจะทำให้เขารู้สึกอย่างนั้นได้ ถ้าคุณใช้โทนเสียง และที่สำคัญคุณต้องถามคำถามที่ช้าลง เพื่อให้เขาค่อยๆคิดตามลึกลงไปเรื่อยๆค่ะ